อยู่ตรงไหนอะ
เจอแล้วเจอแล้วพี่ตรงผมเลย ยิงได้ ไม่ไงพี่เจษ
ยิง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 
ผมยิงอ่ะนะ
เดี๋ยวดิหัวพี่อยู่
โดนมาแล้ว
ใจเลยนะ
พาตัวผู้วิ่งตาม
โอ้ ย ใช่แล้ว
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดหยุด ตรงข้างหน้าเลยตรงข้างหน้าเลยตรงข้างหน้าเลยเห็นไหม
เดี๋ยวผมจะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวเมีย
พี่อย่าพูดดังสิเดี๋ยวมันตกใจ
หาตัวผู้หาตัวผู้ดู
เจอแต่ตัวเมียอย่างเงี้ย แต่มันมองเราอยู่ยิงตัวเมียไหมนะ
ตัวเมียอยู่ติดลมอยู่
ไม่เอา เสียดายมันเอาตัวผู้ดีกว่า
รอหาตัวผู้อยู่ตัวผู้อยู่แถวนี้แหละเดินย่อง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  เดินอยู่ห่างๆไว้เดี๋ยวเขาไปใกล้ ตัวผู้น่าอยู่แถวนี้แหละ
ตัวเมียติดลม
ติดลมเหรอ
ตัวผู้อยู่บนเขา เสียงมันอยู่
ตัวปะ
เสียงมันเดี๋ยวเราวิ่งออกซ้ายไปพี่
เนี่ยตัวผู้อยู่ตรงนี้
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ใช่ไหม
อยู่ตรงไหนอะ
เจอแล้วเจอแล้วพี่ตรงผมเลย ยิงได้เลยอ่ะ
ไหนอะ
นี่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 พี่มองหน้าผมเลย
ไม่อยากที อ๋อเห็นแล้ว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 เหมือนกันเห็นแล้วเหมือนกันเดี๋ยวส่องเป้าก่อน
โอเค เอาเลยนะ
เดี๋ยวนะ มีต้นไม้บังอยู่ตัวผู้มองอยู่ตัวผู้มองอยู่ มันมองอยู่มันมองอยู่
ใช้กล้องอย่างนี้หาตัวยากอ่ะ มันไปไหนแล้วพี่
มันมองอยู่อยู่เนี่ยอยู่มุมพี่นี่เห็นชัดเลย มันกำลังหันหน้ามาทางโน้น อยู่ระหว่างต้นไม้พอดีเลยเห็นป่ะ
โอ้เห็นแล้วยิงหัวได้ยิงไหม ผมยิงอ่ะนะ
เดี๋ยวดิหัวพี่อยู่
โดนมาแล้ว
ตายไหม
นี่หยุด โดนไปแต่ไม่รู้ตายไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมันนิ่งอยู่
เร็ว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 
วิ่งมาทางนี้
แต่รู้ว่าโดนนะ
โดนโดนโดนอยู่แล้ว ต้องซ้ำอีกนัดนึง
มันก็คงเจ็บหนักอะ ต้องเอามันให้ได้
โอ้วิ่งเร็วมากหายไปแล้ววะ
มันวิ่งไปทางนี้เลย
พี่เห็นวิ่งมาทางพี่เห็นวิ่งมาทางนี้
ใช่ใช่
มองไปเลยไม่ไหวน่าจะวิ่งหนีไปได้ไกล
ไม่น่าวิ่งหนีได้ไกลโดนคอ ผมไม่ได้ยิงหัวผมยิงคอมัน
ใช่มันไม่ค่อยตายหรอกกวางตัวผู้มันต้องยิงซ้ำอีกซ้ำอีกจะหาไม่เจอก่อนเดี๋ยวว่า โอ้หมายวิ่งเร็วมากไปถึงนู้นแล้ววะ
ใช่
แต่ที่เห็นหลังวิ่งมาทางนี้แล้ว หาฟังเสียงเลย
วิ่งเตลิดไปถึงไหนวะ ไปข้างหน้าข้างหน้า
ได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ข้างหน้าข้างหน้าพี่ ผมวิ่งไกลไงนะ
อืม
น่าจะอยู่บนเขาพี่
เดี๋ยวนะเราฟังเสียงก่อน เสียงอยู่ไกลอะ
บนเขาลูกนี้พอเห็น
ได้ยินเสียงแล้ว หาก่อนหาก่อน หาเสียงฟังเสียง เสียงอยู่
ไม่ไกลไม่ไกลนี่แหละ
ไกลแล้วไกลแล้ว
ข้างหน้าเลยนะพี่
โอ้วิ่งมาไกลขนาดนี้เลยวะ
วิ่งมาโคตรไกลอ่ะ มันย้อนกลับมาที่เดิม เสียงหายว่ะพี่
ที่ว่ามันอยู่ที่ริมน้ำด้านล่างนู้น เอ๊ะ ก็เลยที่เราของ
ข้างหน้ามีบ้านด้วย
นี่ได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงอยู่ ในใกล้ๆพี่เนี่ย
ใช่ ข้างหน้านี่แหละพี่เดินไปข้างหน้าแล้วอ่ะ
ยังไม่กำลังฟังเสียงอยู่เสียงมาจากที่ของกล้องหา ที่อยู่บนโคนหิน เสียงมันหาย
มันหายไปไหน ไปแล้วพี่
อะ
ไม่เห็นเจอไม่อยู่แล้ว
เสียงมันหายไปแล้วเนี่ยพี่หาไม่เจอ
เจอซอมบี้วิ่งอยู่ เดินกำลังเดินขึ้นเขาซอมบี้ ไม่รู้ว่ามันได้กลิ่นเลือดฟางหรือเปล่าฟางหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะ
ไม่
มาอยู่ไหนแล้วนี่
ผมอยู่ตรงนี้ชายน้ำ ผมเราวิ่งกลับที่ถนนน้ำบน
อ๋อลงไปมันทางน้ำแล้วเหรออุ้ย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ผมขึ้นมาแล้วพี่อยู่ไหน
ที่ อยู่บนโขดหิน เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเราอยู่ด้านหลังนะวิ่งตรงมา
พี่อยู่โขดหินไหน
นี่เลี้ยวมาทาง ซ้ายมือเราถ้าเราวิ่งขึ้นไปทางนั้น
ซ้ายเลยอ่ะ
เหมือนพี่เห็นเราแวบๆเมื่อกี้ เราวิ่งเร็วมาก เห็นพี่ไหมพี่เห็นเราแล้วนะ เห็นยังเห็นยังเห็นพี่ยัง
ไหนพี่อยู่ไหน
นี่ ที่อยู่ทางซ้ายมือเรา ถ้าเราหันหน้าทางนู้นอยู่ซ้ายมือเรา
เห็นแล้ว ปะกลับฐานดีกว่า อดเลยโอ้ย ผมว่าใจร้อนแหละกลัวเดี๋ยวไม่ได้ยิงเดี๋ยววิ่งหนี
ไม่เป็นไรมันอย่างนั้นแหละมันมีประมาณนัดสองนัดแหละไอ้ตัวใหญ่อะ มันต้องไปหาดูในคลิปว่ามันต้องใช้ปืนอะไรยิงทีเดียวตาย ไม่ก็ต้องมีจุดอ่อนอยู่อะ
ยิงขา
ยิงขา ก็ไม่แน่นะ เพราะมันวิ่งเร็วเหลือเกิน
นี่อยู่
แต่ตัวเมียนัดเดียวตายแน่นอนตัวเมียเพื่อนน้อย
ข้ามเลยนะ
นะใช่เหรอเราข้ามน้ำเหรอไม่ใช่เราวิ่งไปทางนี้อ่ะ
ยังไงนี่แหละ เราต้องเดิน ลงไปหาเดิน
เราวิ่งตาม
ไปหาพระอาทิตย์อะ
อืม
เราออกข้างนอกพอดีรถก็เจอรถอะ
ใช่ใช่เพราะว่า
เพราะรถจะจอดอยู่ข้างถนนอยู่แล้ว
ใช่ทางตะวันออกนะ เราต้องถอดได้ยิงตัวกวางตัวใหญ่นี่สงสัยเราต้องถอดเป้ถอดอะไรออกให้หมดให้เกจพลังเต็มแล้วเล็งสองกระบอกพร้อมกันอ่ะ
อืม ใช่ใช่
แล้วยิงพร้อมกันเสื้อพังหรือเปล่าทำไมเสื้อมันสีนั้นนะ
เสื้อผมพังว่าเลยเสื้อพัง
เสื้ อ hunter ใช่ไหม
ใช่พี่
เออ เออว่าอยู่ทำไมเสื้อมันสีขาว
ไป
ไป
มันจะร้องเล้าอย่างเงี้ย
<laughs> พระอาทิตย์พระอาทิตย์ เฮ้ยหมาป่าชิบหายแล้ว
ลงน้ำพี่ลงน้ำ ตรงไหนมันอยู่ไหน
ฮะ หมาป่ามันเห็นเราแล้วไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมาแล้วเตรียมเลย ลงน้ำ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 มัน โอ้ยหอนใหญ่แล้ว
เอออยู่ในน้ำ
ชิบหายแล้ว
อยู่ในน้ำพี่เดินอยู่ในน้ำไม่ต้องกลัว มาลงน้ำไม่ได้ไหมอ่ะ
ลงน้ำไม่ได้อะ
เออไม่น่าจะลงได้นะ หมาก็ต้องกลัวน้ำดิ
เฮ้ยนี่พี่คิดเองป่ะเนี่ย
<laughs> เยอะด้วย
<laughs> หมาต้องกลัวน้ำดิ
เยอะด้วยนะเยอะด้วยนะเตรียมสู้เลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะเยอะเลย
เฮ้ยหมาไม่ลงน้ำหรอก
แล้ว มาแล้วข้างหลัง
จริงไหมเนี่ย
ข้าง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  ลงน้ำไม่ได้มันลงน้ำไม่ได้
พี่ข้างพี่เนี่ย ไม่ใช่พี่เกต
ยิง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 
ตัวเดียว
เอ๊ะ
โอ้ย พี่เลือดไหลเปล่าไปเลือดแผล เลือดออกเลือดออก
ใครใคร
ผม
พัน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 
พี่พันแผลอยู่ไหน
นี่พี่พันให้แล้วพี่พันให้แล้ว
ผมพันอยู่พันอยู่โอ้ย
อะไร
หมามาเป็นฝูงเลย โอเค
โอเครอดไหม
หลอดพี่
เอ๊จำเลยจำเลย
โอ้ย
มึงเล่นตัวอะไร
โอ้ย
โอ้ย
ของจริง
เยอะ
แล้วมึงไปอยู่เลนนั้นทำเหี้ยอะไร
ของจริง
บอกแล้วว่าของ
ของจริง
มังกรอยู่ข้างล่างมึง
จริง
ของจริง
ตัวนี้เลย
โอ้ยเกือบไปแล้วเอาแร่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 เช็คเสื้อด้วยบีบเสื้อบีบน้ำอะไร
อืม
โอ้
โอ้ยของจริงว่ะ
ดีนะหันไปเห็นซะก่อน
เออพี่เห็นผมไม่
กำลังวิ่ง
มาเป็นฝูงเลยนะ
เออวิ่งตามหลังมาเลยอ่ะ หันไปพอดี
เออ
ลงไปผิดเลนเอง
โอ้ย
เอาบีบกางเกงบีบอะไรเรียบร้อยก่อนเสื้อเปียก
เดี๋ยวผม เออเดี๋ยวเราต้อง
แร่เลยแร่เลยเอาแต่ไขมัน เราเอาแต่ไขมันครับ
ฉากนี้โคตรนัว แล้วหนังอ่ะ
หนังไม่เอาหนังไม่เอา หนังมันใช้ช่องเยอะเกินไป
เอามาทำเต็นท์ไงหนัง
โอ้ยตายในน้ำบานเลยในน้ำเอามา
แพ็กหน้า แพ็ก เอาดิเอาดิ แพ็กหน้าแพ็กหน้า
ตายจมน้ำเลยโอ้ยเลือดร้อนโอ้ยด้วยเอฟเฟกต์แม่งได้ว่ะเลือดลอยไปตามน้ำ
เออ
ดูดิ เฮ้ยเพิ่งเคยรู้เลยโอ้ยเลือดมันลอยไปตามน้ำเลย
เออทำไมพี่แร่ตัวนี้ไม่ได้วะ
แร่แร่อยู่แร่ในน้ำเนี่ย
อ๋อนี่
เอาแค่มันเดียวเนาะ
เอาแค่มัน แร่ในน้ำเลยครับ
คือผมว่ามันเยอะกว่านี้นะ มันมากี่ตัวทั้งหมดอะ
ไม่ไอ้มันแค่ สี่ตัว
กี่ตัวโอ้ยรวม
อ่า อันนี้คือฝูงเล็กไงเราไม่เจอแบบฝูงคูณสองไงถ้าฝูงคูณสองก็แปดละ
อ๋อ อืมช่วง
หนังหมาป่า
เป็นมังกร
เนื้อลอยน้ำ
หนังหมาป่าที่กี่ช่องอ่ะ
เออ ก็ดูมังกรดิดูไม่เป็น
แล้วหนังหมาป่าเอาไปทำอะไรได้พี่
ห้าช่องเอาไปทำเต็นท์นะ
อันนั้นมันคองดาร์คสเลเยอร์
ทำเทนต์เหรอ
โอเค อืม
อ่ะเดินทางต่อ ผมบิดกางเกงก่อน
โอเคดีเหมือนกันพี่ก็หนาวเหมือนกัน หนาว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 
พี่อาจชิมไหมวะ
กินกินยาด้วยกินยาสีขาว
ไม่ใช่พูดถึงพี่พี่ stream
ฮะ
พี่ stream ไปไหมเมื่อกี้
ตีมครับเรา
ว้าวเจ๋วเลย
พี่กด
ฉาก
เราไม่ได้
ไม่
สวยด้วย
กดเหรอ
พี่บันทึกย้อนหลังได้นี่
ครับ ใช่ใช่ผม stream ไว้
อ่า
บันทึกอะไรย้อนหลังเหรอ
บันทึกวิดีโอได้ชั่วโมงหนึ่ง
เอ้ยพี่ปิดไปแล้วว่ะโทษที <laughs> ไม่ได้สตรีมไว้
เออไม่เป็นไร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  แรงผมอยู่ ถ้าได้สองมุมมันก็ไอ้นี่ไงสวยไงผมได้ไปดึงออกมาถ้าเป็นสองมุม
อ๋อ
ทั้งมุมตัวละครพี่ทั้งมุมตัวละครผมเงี้ย
แต่ประเด็นพี่กดแค่ดูอีกที อ๋อออกอากาศอยู่ว่ะ
ผมว่า เออออกอยู่
โอ้ยในห้องเหลือแต่เราแล้ว
อืมออกอากาศอยู่เมื่อกี้ออกอากาศอยู่
จริงไหม
โอ้ไป
โอ้ฟาร์มชิลเลย
เดี๋ยวพวกเราแล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับสี่คนเรา
เอ้ยเซิร์ฟเป็นของเราแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆเอาเนื้อสัก2 ชิ้นก็ได้
จะยากเหรอ
2-3 ชิ้น ไป แต่ละเอาเพียงมา4 ชิ้นน่าจะพอ
ผมเอาไขมันมาอย่างเดียวเลย
พี่ก็มีไขมันพี่ได้ไขมันชิ้นเดียวเอง
ผมได้มาสองอีกตัวอยู่ไหนไม่รู้
เอออีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนอะแต่มันตายน่าจะตายก่อนหน้านั้นอะตัวนึง
โหผมหันไปเอาภาพยังสวยพี่
เหรอ
กับหมาแบบ
พี่หันไปเห็นว่ากำลังวิ่งไปซ้ายขวาเลย
กระโดด ใช่มันมาสี่ตัวพอดี ภาพแบบ ยิงไม่ทันอะ ได้ยิงอยู่
อืม
ไหนไปหาหมีมาเจอหมา
เจอหมา
เอออะไรเจอมากำลังวิ่งกลับฐาน
เจอทีไรตื่นเต้นทุกทีอะหมาเนี่ยแล้วก็เจอแบบโอ้โหพี่เจตตะโกนแบบเข้าบ้าน
กำลังวิ่งกลับ
หมายขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถหมามาหมามา
<laughs> อันนี้ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ปั๊มไง
อืม
มีซอมบี้2 ตัว เอาเวยเลย
มาอีกตัวพี่
โอเค
มาครับไปครับไปเลย
ปืนอะไรแปลกๆ
เก็บเสียง
เดี๋ยวพี่กินน้ำก่อนไหม เอ้ยไม่เอาดีกว่ากินน้ำนี่ดีกว่า น้ำกาแฟนะ
ผมเก็บเอาไว้ที่ฐานสองหมดเลยอาหาร เก็บไว้ในเต็นท์ที่ผมเอามา ไม่ได้เอามาเลย
ถ้าจะให้ดีได้ฉาก reload กระสุนด้วยยิ่งดี
โอเคพี่
คิดว่ายิงทันปะ
ทันพี่
โอเคเดี๋ยวเรายิงบนถนนนี่เลย โล่งๆนี้ เอา ระยะไหนเสาไฟตรงนี้ไหม
ระยะเนี่ยแหละ
เดี๋ยวใกล้ไปมันจะเราจะเคลียร์ไม่ทัน เสาไฟตรงนี้เนาะ
ใช่
ตั้งท่าเตรียมเลย เตรียมถ่าย เดี๋ยวนะยืนเท่ๆยืนเท่ๆยืนเลยนะ พี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่หาเขาจำมุมกล้องอ่ะ พี่ก็เดินออกข้างนี้ ยอมไม่ได้ว่าเห็นปืนพี่เดี๋ยวพี่เอาปืน หลบก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงครับแป๊บนึงเดี๋ยว พี่เอาปืนทิ้งพื้นก่อน มันเห็นปืนพี่เวลานั้น อ๋อใส่ไว้นี่
ครับขอ2 นาที
ไม่เป็นไรพี่
ไม่มีคนแล้วอย่างนี้เราถ่ายคลิปได้ไงที่ไม่กลัวยังไงก็ไม่มายิงเราอยู่ อ่ะพร้อมแล้ว
โอเค
เตรียมปืนเลย
โอเคนะ ขึ้นตัวยิง
ยิงเลย ยิงเลย เดี๋ยวก็รัวเลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
รัวรัวรัวให้แบบ reload กระสุนเลยยิงได้เลยยิงได้เลย
ยิงมั่ว
โอเคนั่นแหละสวย นั่งยิงด้วยก็ได้ท่ายิง แต่ไม่มีซอมบี้สักตัว
มาแล้ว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  วิ่งมาแล้วพี่เห็นเปล่า
พี่ไม่เห็นนะพี่ถ่ายแล้ว
ใกล้ถึงแล้วพี่
เสียงด้วย
มีปืนไม่แรง โอ้พี่ยิงแม่นนะผมอ่ะ โอ้ยิงโดนหัวตายเลย เฮ้ยไปประชันชิด ยิงขาไปหนึ่งนัด หมด
เอ
โอ้ยิงกูกากามาก
สวย สวย <laughs> แจ่มเลย ไปดูเอาเองนะ
ได้พี่ ตามไปใช้
โอ้ของกิน ซ่อมปืนด้วยนะยิงรัวนะ
ผมว่าเลยพี่
อ่ะ
เงินเกือบพัง
ซ่อมเลยซ่อมเลย มีที่ซ่อมเยอะป่ะ
เยอะเยอะเยอะพี่
โอเคโอเค เรามาป่านี้ดีกว่า เอาไว้แต่ไขมันพอ
AK ผมยิงโคตรถีบเลยยิงไม่ได้แต่ตะโขบยิงไม่ได้เลย
ใช่ใช่มันใส่ scope ไม่ได้มันเป็นเหมือนปืนไรเฟิลไง ยิงแบบเป็นนัดเดียวอ่ะ
อืม ถีบ
ค่อยๆเคาะพี่ต้องค่อยๆเคาะปักปัก
อืมค่อยๆเคาะใช่เคาะยิงเป็นชุดอ่ะ ปัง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 นะ ยิงทีสามนัดอ่ะยิงชุดกลุ่มกระสุนอะ
อืม
ถ้ายิงรัวมากๆมันจะถีบปืน AK
แล้วเจอกับ ทหารอีก
ใช่ เดี๋ยวรอพี่ด้วย
เดี๋ยวเราถ่ายเป็นมุมกล้องแบบมุมน้อยถ่ายพี่จะยิงลูกซอง
นะเราจะถ่ายแล้ว พี่อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เอาเตรียมถ่าย เนี่ยก็เตรียมถ่ายเลย
แป๊บนึงผมเก็บปืนก่อน
เร็วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วเร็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 ว
แป๊บ
ไปโดนหลบ เอาใหม่
แป๊บผมต้องเก็บไอ้นี่ก่อนไอ้ยาเนี่ย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย มาแล้วมาแล้ว
<laughs>
มองข้างๆพี่เลย
โอเควางข้างๆพี่เลยกันพี่ยิงนะ
มองใช้ฉากแบบใช้ให้เห็นแบบใกล้ๆ
เห็นชัดพี่
ใหม่ตัวละ
มาก็พี่มาก็
เนี่ย
เฮ้ยมาตบผม เฮ้ย
ข้างๆข้างๆ พอดีกระสุนพี่มีน้อยแม่งก็ หน้าข้างหน้าข้าง
มีไหนอีกอะ
หมดแล้ว ของข้างหลัง
เฮ้ยลูกผมลูกหมด โอ้ย เกือบ
<laughs> ฉากแจ๋วเลย ยิงกันอุตลุด
ยิงเงินกระจายเลยอะ
<laughs> มาเลย นี่ตรงนี้มีผ้าไอ้อะไรนะ
มาอีกตัวพี่
ที่เย็บได้เห็นเตรียมจำได้
เฮ้ยยังแบบนี้เอง เฮ้ย เฮ้ย
โห
เดินลูกจังเนี่ยเรา
เฮ้ยเกือบโดนเท้าวิ่งทำไม
<laughs>
พี่เล็งหัวมันเลย เสียงมันยังมีอีกนะ แค่อีกทีนึงก็จะกลายเป็นไม้เล็ก
อ๋อคอมไบกันเงี้ยเหรอ
ไม่คอมไบเราถือไม้เสียบไก่เฉยๆอันนึงแล้วเราก็กด R2 มันก็จะกลายเป็นไม้เล็กเหมือนกัน
อ๋อ
พี่เจดขากลับแวะเติมน้ำหน่อยนะพี่
เติมน้ำกินเหรอ
ใช่ใช่ เอาของคืนนั้นอ่ะเอาให้จบคืนนั้นโอ้โหกว่าจะได้นอน
ไป เราก็ได้พักผ่อนแล้วเดี๋ยวไปแวะเติมน้ำกินที่เมือง
ใช่เมืองนั้นผีเยอะด้วย
ก็เหมือนเดิมจอดไกลๆแล้วยิงก่อน
อ่า
ไม่ยิงไปกระสุนรถชนนี่แหละ
เออ รถชนเลยฝ่าเลยไปเลยพี่พาไปเลย อ๋อซอมบี้โอ้ยโอ้ย
จอดซอมบี้แล้วกัน
ต้องมาเปิดประตูสร้างบ้านสบายใจเลยนะ
อ๋อตามซอมบี้วิ่งตาม
โอ้ย ใช่แล้ว